สวัสดี กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อลูกอ่อนรถไถซิ่งเด้อ มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับมั่งเกียร์รถเกี่ยวเด่น แต่บ่ถอดแท็ก มึงเอาพี่น้อง ขานถอดบ่ถอดครับมั่งหลาย โดนนั่นแล้ว ตัวเจ้าปัญหาครับ สำหรับ รถเกี่ยวเนาะ ไอ้เรื่องเลี้ยวว่าไปบ่ได้ย่านทำ เลี้ยวดะดันครับ เพราะว่าขี้ข้านมั่งหลาย แล้วก็ ตัวนี้ว่าเป็นของศูนย์แล้วครับของศูนย์เกือบสองหมื่นคือสิบ่มีปัญญาซื้อใจดอกเกี่ยวเขา ปีละสองสามร้อยไร่ เอาซ้ำนี่ก็เอาเถอะ ก็เห็นหมู่เพิ่นซื้อมาใส่อยู่ก็สิ ราคาสี่พันกว่าบาท ของศูนย์แต่บ่ได้หรอกครับผู้มือนี่ น้ำมันแพงราคาเกี่ยวถูกทำงานก็ถูก เงินก็ค้าง แต่ปีกายก็ยังบ่จ่ายก็บ่อึดครับ ปีนี้นำเข้าไปอีก จะได้ได้ใจมันหนักเนาะพี่น้อง อยู่กับ เจ้า DC เจ็ดศูนย์ เฮ็ดเด้อพี่น้องบ่มีกระสอบบ่บ่มีรถอุ้มครับ ปีหน้าจังว่ากัน เก็บงานครับปีนี้ เก็บหม่องละหาไรสิบไร นี่แหละครับพื้นที่ทำงาน สร้างไงเพิ่นกำลังสิเคลียร์ ความทำความสะอาดขอบ ประกอบไปแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับเหลือเอาฝาข้างใส่ ให้แมงไม้ไต่ดินซะก่อน ที่บางหันมีแม่นตัวนี้ครับเผา เปลี่ยนไม่เวิดอ่ะกันขายก็เสียดายครับ ก็เย็ดไปใส่ซะก่อน ปั๊มแห้งเครื่องดี ปล่อยต่ออยู่ครับสอง สองแสน ถ้วนก็ได้ครับท่านเกี่ยวฤดูกาลแล้วมาเอาโดด ผู้ใดกำลังติดตามอยู่คันว่ามา นำคลิปนี้ผมติรถให้อีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ บ่มีคนติดตามครับ ยังอยู่ในภาวะเดือดร้อนอยู่ ครบปีแล้ว ส่งวัฒนผ่านโปร จักเข้าเจ้าสิว่าในพวกก็เฮ็ดไปสั่นละครับ โดนๆจะได้อัพคลิปร่วมค่ายากเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เป็นง่ายผู้กับบ่ทายให้ ผู้ยากก็ยากคือว่าล่ะครับนี่ มื้อนี้วันเข้าบ้านอยู่ ขนาดว่าแม่นฤดูกาลครับ กะเตรียมความพร้อม ปีกายมีปัญหาก็คือเกียร์กับข้อครับ กินดักแค้น ค่าข้อจะรอคือกลางค่าข้อนี่ บ่ยากครับบ่ยากผู้ใดที่เฮ็ด ปรึกษาผมได้เลย สิแนะนำให้ มีเงินทะยางครับ เฮ็ดเอาเองโลดมันจังประหยัด ไปจ้างเขาก็บ่หลุดครับหมื่นสองหมื่น ที่ได้เงิน คันเฮ็ดเองเป็น คันเฮ็ดเองบ่เป็นจ้างโลดเด้อเพราะว่า ผมก็รับ ใกล้ๆก็เหมากันไป ค่าแรงบ่แพงครับ พญานาคน้อยกับไก่ต้มตัวหนึ่งก็ไปดอก นี่ครับ ชุดเกียร์เบิ่งเอาเต็มๆพี่น้อง บ่มีหยังหลาย บ่สมราคารถล้านหรอก มันอยู่ใน การควบคุมแบบการผลิตมากกว่าราคา แต่งานใดมันก็แพง แต่ผลิตออกมาใช้งานบ่ได้มันก็ถูกคือว่าล่ะครับคือเก้าสามเขาก็ปล่อยถิ่ม เอาแน่เอาแน่เขาก็บ่มีคนมาเอามาใช้